มีหลายเรื่องเลยค่ะที่อ่านแล้วมันชวนให้เราคิดติดตามรวมไปถึงเยียวยาจิตใจด้วย เพราะกรเชื่อว่ามีหลายคนนะคะที่กำลังประสบปัญหากับภาวะหมดไฟ บางครั้งเราทุ่มเทอย่างหนักที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่เราก็รู้สึกว่ามันท้อแท้เราหมดแรง เป็นหนังสือที่ฮีลใจเราไม่ซ้ำเติมเราค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กรเองนะคะ จาก Channel Page กรอร่อยค่ะ หนังสือวันนี้นะคะจะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่กรอ่านแล้วรู้สึกประทับใจอย่างหนึ่งเลย เพราะว่า healing heal ใจได้ดี หนังสือก็อ่านง่าย แล้วก็จำนวนหน้าไม่เยอะนะคะ เล่มนี้มีชื่อว่า Imperfection The Gift of Imperfection นะคะ ในชื่อภาษาไทยคือชีวิตสุขล้นของคนไม่สมบูรณ์แบบค่ะ เล่มนี้ผู้เขียนคือ ดอกเตอร์ Brene Brown นะคะ นักพูด TED Talks ยอดนิยมผู้มีผู้ชมกว่า หกสิบ ล้านวิวค่ะ โดยสำนักพิมพ์ Change Plus ผู้แปลคือคุณดอกเตอร์พันภการุ่งเรืองค่ะ จำนวนหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้าเท่านั้นเองค่ะ ดอกเตอร์ Brene Brown เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในทำงานวิจัยแล้วก็งานวิชาการเกี่ยวกับด้านความละอายใจค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์ผู้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ แต่เขาก็มาพบกับปัญหาภาวะหมดไฟ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะคะ หลังจากที่ได้อ่านไปแล้วเนี่ย คือเราได้เห็นว่าขนาด ดอกเตอร์ Brene Brown เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานของเขาทั้งด้านครอบครัว ด้านงานที่เขาทำ แล้วก็เขามีความสุขกับงานที่เขาทำนะคะ แต่เขาก็ยังมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อถอย หมดแรง ประหม่า และความย้อนแย้งก็คือ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความละอายใจก็ตาม แต่เขาก็จะเล่าให้ฟังค่ะว่ามีหลายครั้งเลยทีเดียวที่เขาทำบางอย่างแล้วกลับรู้สึกละอายใจ ซึ่งมันก็ทำให้เขาละอายใจค่ะว่าขนาดตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความละอายใจแต่กลับมารู้สึกอะไรแบบนี้ด้วย เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าในช่วงที่เขาหมดไฟจากการทำงานนั้นเขาแก้ปัญหาโดยวิธีอะไร ซึ่งในตอนแรกนั้นเขาก็เริ่มทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เขาเริ่มต้นจากการไปเล่นเน็ตนะคะ แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับ Facebook Instagram ดูภาพดารา อ่านข่าวดาราค่ะ หรือบางทีก็คลุกอยู่กับการดูหนังตลอดทั้งวันทั้งเดือน ก็รู้สึกโอ้มีความสุขมากเลยนะคะ แต่พอผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ก็มานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เพลินมากเท่าไหร่นักหรอก แถมยังเสียเวลาด้วย เพราะว่าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นเลย เธอจะเล่าค่ะว่าความละอายใจอย่างหนึ่งของคนก็คือความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นดีไม่พอ ไม่เป็นคนสมบูรณ์แบบ ไม่ได้เป็นคนเก่ง ขอดึงมาเข้าหลักการจากในหนังสือสักเล็กน้อยนะคะ เธอเล่าสรุปสรุปค่ะว่าเส้นทางสู่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองนั้นก็หลักๆจะมีอยู่ สาม เรื่องนะคะ คือ courage มีความกล้าหาญ ซึ่ง courage เนี่ยรากศัพท์ก็คือ core core เนี่ยแปลว่าหัวใจค่ะ หมายถึงว่าความกล้าหาญคือการยอมเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจของเราเอง ความกล้าหาญนี้บางทีไม่ใช่เรื่องที่ต้องใหญ่โตเลยค่ะ แค่คุณกล้าหาญที่จะบอกในสิ่งที่คุณต้องการ ยกมือขึ้นถามอาจารย์ในเรื่องที่เราเคยสงสัย หรือยอมรับความจริงและพูดว่าตัวเราเองนั้นตื่นเต้นมากเลยที่ได้รับรางวัลหรือได้โอกาสอันนี้ เพราะปกติเวลาเราได้ดิบได้ดีอะไรเกินหน้าเกินตาใครเรามักจะถ่อมตัวแล้วก็บอกว่าเรานั้นน่ะก็รู้สึกไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ความกล้าหาญนี้ส่งผลลัพธ์ต่อการรู้สึกขอบคุณตัวเองค่ะ อย่างที่สองคือ compassion compassion นี้เขาแปลความมาเป็นเรื่องของการมีเมตตาแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คนที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั้นได้มักจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่ดำดิ่งมาก่อน ถ้าเราไม่เคยรู้สึกถึงความทุกข์ที่มืดมนมาก่อน เราจะไปเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้อย่างไร แต่มันก็มีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่า เพราะงานวิจัยที่เขาทำมานั้นเขาพบว่าคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากที่สุด คือคนที่มีจุดยืนของตัวเองมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายคือ connection หรือว่าความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเวลาคนเราให้ก็ต้องรู้จักที่จะรับด้วย เพราะการให้และการรับนั้นคือสายใยแห่งความสัมพันธ์ที่มันจะไหลโฟลว์ไปด้วยกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันจะให้แค่เพียงเท่านั้น แต่ถ้าใครจะให้ฉัน ฉันไม่อยากที่จะได้รับมา มีความหมายลึกๆว่าในอันที่จริงในมโนสำนึกของเรา เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเหนือกว่า เราอยากจะเป็นเพียงผู้ให้เท่านั้น หรือในแง่หนึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่สมควรที่จะเป็นคนที่มาให้เรา และเราก็ไม่ได้อยู่ในฐานะของคนที่จะรับ ในเรื่องของการรู้จักตัวเองนั้นเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของความรักตัวเองด้วย มีข้อความหนึ่งจากในหนังสือที่ชวนให้คิดค่ะ เขาบอกว่าความเข้ากันได้นั้นเป็นคนละเรื่องกับการเป็นส่วนหนึ่ง เพราะการเข้ากันได้นั้นหมายถึงเกิดจากสิ่งสองสิ่งคนสองคนมาปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้เข้ากันได้ค่ะ แต่การเป็นส่วนหนึ่งนั้นคือตัวตนที่แท้จริงเป็นอยู่แล้ว แต่คุณสามารถที่จะ overlap และทับซ้อนกันเข้ากันได้ดี มนุษย์ทุกคนนั้นถูกออกแบบมาทางชีววิทยา ทางกายภาพ ทางสมองและความรู้สึกให้เกิดมาเป็นที่รักของทุกคน จิตวิญญาณของเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของใครบางคนหรือของสิ่งสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์แบบนั้นได้ สิ่งที่เราแสดงออกมา เราแสดงออกมาทางอารมณ์สีหน้าและความรู้สึก เราโกรธ เราจะป่วย เราจะทำร้ายคนอื่นให้คนอื่นต้องรู้สึกเจ็บ มีคำถามที่คุณเบรเน่เนี่ยถูกถามไว้หลายครั้งเลยทีเดียวว่า เราสามารถรักคนอื่นมากกว่าตัวเราเองได้ไหม คำตอบคือได้ เราอาจจะรักเขามากกว่าตัวเราเองก็ได้ แต่ความรักนี้จะทำร้ายเขา มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะที่สัมภาษณ์เกี่ยวกับแม่ซึ่งติดยาเสพติด แต่แม่ต้องเลี้ยงลูกเล็ก โดยส่วนใหญ่บรรดาแม่ที่ติดยาเสพติดเหล่านี้เนี่ยอยากจะเลิกแต่เลิกไม่ได้นะคะ แต่เธอก็รู้ดีค่ะว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่นั้นต้องรักลูก อยากจะเลี้ยงดูลูกแล้วก็ผลักดันลูกให้ลูกได้เรียนดี มีชีวิตมีสังคมที่ดี แต่วิธีทางของการรักลูกโดยแม่ผู้เลี้ยงคือคนที่ยังติดยาเสพติดอยู่เนี่ย คือการวางยาพิษตัวเอง แล้วยังวางยาพิษให้ลูกด้วยในทางหนึ่ง เพราะถึงแม้ว่าลูกจะได้เข้าเรียนในที่ดี มีสังคมและมีการศึกษา แต่เมื่อเขาโตขึ้นอีกไม่นานนัก เขาก็จะมีปัญหาในด้านของการติดยาเสพติดด้วยเหมือนกัน เด็กที่เติบโตมาโดยคิดว่าตนเองไม่ดีนั้น เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง และเกลียดตัวเองไปในที่สุด มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องของความละอายใจอยู่เสมอ และความละอายใจนี้เองค่ะที่เป็นปลักตม แน่นอนแหละว่าปลักตมนี้เราไม่ควรที่จะไปสิงสถิตอยู่กับมันนาน แต่ดอกเตอร์เบรเน่ให้ความเห็นค่ะว่าบางครั้งบางทีเราก็ต้องไปเยี่ยมเยียนแล้วก็เดินผ่านปลักตมนี้ไปบ้าง การสร้างสุขและคุณค่าของคน คือการดิ้นรนผ่านทุกข์ยากไปจนถึงฝั่ง ความละอายใจนั้นมีอยู่หลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ความละอายใจในเรื่องของการที่ตัวเรานั้นไม่ดีพอ แต่บางทีเราดีพอและดีมาก จนเราก็ละอายใจเหมือนกัน เรากลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกไม่ชอบเรา ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน เคยดิ้นรนผ่านอะไรมาบ้าง กลัวคนอื่นว่าเราผ่านความทุกข์ยากด้วยความเก่งของเรามาได้อย่างไร เหล่านี้ทำให้หลายคนรู้สึกละอาย ทำไมเราจะต้องละอายใจในชีวิตที่ดีด้วยหรือ ผู้คนต่างๆที่มีพลังและสามารถทำสิ่งนั้นก้าวต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ได้มีแค่เป้าหมายค่ะ แต่พวกเขายังมีความหวังด้วย แต่หัวใจของการมีความหวังนั้นไม่ใช่เพียงแค่หวังอย่างเดียว ระหว่างทางนั้นเราจะต้องอดทนต่อความผิดหวัง ความเศร้า เสียใจ ความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานั้นทำได้ไปจนถึงฝั่ง และอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่หนังสือน้อยเล่มจะพูดถึงเรื่องนี้ก็คือ ความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ความสุขก็เป็นเรื่องไม่ดีเหมือนกัน และในขณะเดียวกันความสุขเป็นเรื่องที่ดี ความทุกข์ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันค่ะ ก่อนพบว่าเป็นหนังสือจิตวิทยาที่ชวนให้เราคิดได้แบบลึกๆนะคะ โดยสตอรี่บางเรื่องจากการยกตัวอย่างของเขาเนี่ยก็ชวนให้คิดและติดตาม แล้วก็จินตนาการไปถึงเหตุการณ์ที่เราก็เคยเจอในรูปแบบที่คล้ายๆกันค่ะ ก็เป็นไงกันบ้างคะกับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก่อนก็รีวิวเล่มนี้เอาไว้สั้นๆ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วกรก็ชอบมาก แล้วก็เป็นหนังสือที่กรอ่านจนจบจนหยดเม็ดสุดท้ายจริงๆนะคะ กรอ่านช้ามากกับเล่มนี้ เพราะว่ากรตั้งใจที่จะอ่านมันค่ะ มีหลายเรื่องเลยค่ะที่อ่านแล้วมันชวนให้เราคิดติดตามรวมไปถึงเยียวยาจิตใจด้วย เพราะกรเชื่อว่ามีหลายคนนะคะที่กำลังประสบปัญหากับภาวะหมดไฟ บางครั้งเราทุ่มเทอย่างหนักที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่เราก็รู้สึกว่ามันท้อแท้เราหมดแรง เป็นหนังสือที่ฮีลใจเราไม่ซ้ำเติมเราค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้ามีใครมีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้เสมอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจหนังสือเล่มนี้เนี่ยก่อนก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่าง ถ้าทุกคนกดสั่งซื้อจากลิงก์นั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางKORN A LOT กันในช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนค่ะ